สวัสดีครับ รวมหน้ากากยอดฮิต ว้าว อันนี้ถือว่ารูปแบบใหม่ไหมอันนี้ โอ้ เริ่มด้วยหกเพชร โอเค กิจกรรมนารูโตะยังอยู่เนาะ โอเค เพื่อเพื่อมาเล่น เพื่อเล่นนารูโตะก็พอ อิทาจิอยู่ไหนวะ ไม่เอาอิทาจิเข้ามาวะ ถ้าเอาอิทาจิเข้ามานี่แม่งดีอ่ะ ดีกว่านี้ แต่เราใจกว่านี้ มันคืออะไร หน้ากากยอดฮิต มันยอดฮิตเหรอไอ้หน้ากากพวกเนี้ย ไม่เคยรู้มาก่อนเลย เพราะว่าเพิ่งกลับมาเล่นนี่แหละ มันหมดวันที่หนึ่งเหรอ หนึ่งเดือนหน้าไหม เอ้ยแปดนี่หว่า แปด อะไรมันไม่มีใครเล่นเลยเนี่ย โอ้ ช่วงนี้คนไม่ค่อยเล่นเกมนะครับช่วงนี้ อาร์ โอ วี ก็เหมือนกัน นาน อันนี้ก็นานเหมือนกัน กูต้องเล่นช่วงไหนพวกมึงถึงจะเล่น อยู่เกาะอะไร โอ้โห อยู่เกาะเฮียนี่อีกแล้ว มันเป็นส้นตีนในเกาะนี่วะ ทำไมกูไม่ได้อยู่เกาะเก้าหางบ้าง โอ้ย เหมือนว่าโหมดลงแรงมันจะได้แค่นี้นะครับ อ่ะกระโดดเลยเพื่อน กระโดดดิ อ๋ออ๋อยังไม่ถึงเวลา โอเค อันนี้คืออะไรวะ กราฟแหลกเหรอ ไหน มันคือแลบอะไรไปดูนะครับ อ่านว่าอะไรอ่ะ เกต เกตแลบ
ไปตรงนั้น
ตรงนั้นตรงไหนก็ไปกันนะ กูพาไป มึงอย่าให้กูเป็นหัวหน้าอย่างนี้นะ หัวหน้าพากระโดดร่มอ่ะ <laughs> ตรงนี้คนเยอะ ได้เลย เยอะแค่ไหนก็ไม่หวั่น เพราะว่าพี่อยากใส่เดี่ยว อ๋อ ไอ้ด่านนี้คุ้นๆ มันเป็นไอ้ด่านสี่วีสี่ตรงแรงที่เคยเล่น เฮ้ย ไอ้เหี้ยตกใจหมด โอ้โห นี่ เปิดมาดาวกระจายวงจักร เจอแต่เคียว ไม่ไหว ไปปืนมาละ ที่ทำไมมันมีแต่ปืนไอ้นี่วะ ปืนทุถุยอ่ะ เฮ้ย เออ ปืนนี้บ้าง ขอบคุณครับ เมื่อกี้นี่อะไรแวบๆวะ เห็นไหม อะไรแวบๆเมื่อกี้เนี่ย กูมันจะเห็นอยู่นะ ปืนไหนดีวะ กูใช้ปืนปากกาประจำกูแล้วกัน โอเค ออกมา โอเคครับ โอ้ยนึกว่าบาเลตแม่งเอ้ย เผลอดีใจ กูก็ดีใจซะดีเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไปตรงนั้น
ปืนบอม ไปตรงนั้นน่ะตรงไหนอะ เฮ้ยนกอย่าไอ้นกเวน ไอ้นกเวนเฮ้ย เฮ้ยปืนนี้แม่งเอ้ยมีแต่ปืนดีๆปะเนี่ย ไอ้เหี้ยก็มีแต่ปืนดีๆชวนผู้ชมดูดูมันทำ โอ้ปืนดีเกิน ชั้นในเหรอไม่เอาดีกว่า ไม่ถนัดว่ะ เอาปืนนี้แล้วกันนะโอเค ปืนดีๆก็เก็บมาใช้ก่อน ดีเกินเหตุด้วย นี่ไอ้นี่จะบอกมึงจะบอกแล้วว่าไอ้เหี้ยบาเลต โอ้ยผมจะบ้าตาย ไม่ทำไมปืนปืนมันดีเกินวะแถวเนี้ย โอ้โห เกินไปครับพี่ ไอ้สัตว์ กูยังไม่ได้ยิงเลย <laughs> ถือปืนเล่นอย่างเดียว ปืนนี่ก็ดีไหม ขอไปคุณผู้ชมมีเสียงนกนะ เสียงนกเสียงกาขออภัยจริง มันร้องมันร้องถี่มากเลย เฮ้ยกูได้ยิง ให้กูยิงปืนได้ไหมอ่ะ เอาอะไรกบเอาของให้กู มาแย่งกูหาพ่อมึงดิสัตว์ เปลี่ยนปืน <laughs> เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืนรัวๆเลยเหี้ย ปืนเยอะเกินปืนดีเกินอ่ะ ปืนมันดีเกินอ่ะครับคุณผู้ชม ยังไงต่อเพื่อน โอ้ยกัดเจ็บชิบหายเลยอะไรกัดไม่รู้ คุณกัดฉันทำไม คุณกัดฉันทำไม ไม่รู้ดียะ สีก็ไม่รู้กันนะอีดอก
ไปตรงนั้น
ได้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  ไปตรงกันนะไปตรงกันนะ ยิงล่อหมาดิ ยิง <coughs> ยิงล่อดิยิงล่อมันออกมาดิ เริ่มไม่ไหวแล้ว อยากลองใช้บาเลตแล้ว หวังว่าจะได้ใช้นะ ปืนลูกซองนี่หว่า โอ้มันแทนไม่ได้วะ เฮ้ยลูกซองดีไหมอ่ะ ผู้ชมให้ลูกซองดีกว่าวะ ไม่รู้แล้วตอนนี้กูถนัดใช้ลูกซองว่ะ ลูกซองอาจจะพิ้วกว่าก็ได้ วิ่งทั้งแมป เฮ้ยเฮ้ยบาเลตได้ของดี ซูมได้แปดเมตรไหม ยังไม่เจอคนเลยนะครับช่วงนี้ วิ่งกันตาแฉะ วิ่งกันอย่างเดียว ทำไมมือกูชอบไปโดนอะไรอย่างงี้วะ โอ้ เป็นไรเนี่ย โอ้ยนกรำคาญเว้ย เออมาแล้วมาแล้ว อยู่ตรงไหนตรงไหน ยิงอะไร มุมไหนมุมไหน ตั้งไอ้บล็อกเลยเหรอ ไปเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ตรงไหนวะ เฮ้ย ข้างกูนี่หว่า จะมามุมไหนวะเนี่ย ยังไงได้ละ นี่เต็มเต็ม แต่ว่าไม่ตายมันแรงเกิน มัน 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 เฮ้ยเห็นแล้วละ อุ้ย อุ้ย บ้าจริง เฮ้ย โอ้โห อืม เฮ้ย เห็นแล้วล่ะ ไม่ได้การละ วิ่งนี่กูโดนไหมเนี่ยอื้อ วิ่งนี้กูจะโดนไหมอ่ะ <laughs> วิ่งกันวิ่งกัน แป๊บนึงแป๊บนึง แถวนี้คงไม่มีใครมั้ง ขอโทษนะเพื่อน พอดีข้า ข้าอ่อนหัดเกินไป <laughs> เฮ้ย ทำอะไรของกูเนี่ย เอ้ย กูได้มึง <laughs> เสมอ บ้าเอ้ย โอ้ยอย่าบอกว่าเพื่อนเดียวกันอ่ะ โอ้เรียบร้อยเลย อ้ว กูตายครับเพื่อน กูเห็นมันแล้วกูไม่ยิงไง ทำอะไรไม่รู้อ่ะ ตรงนี้เพื่อนตรงนี้ โอ้โห โอ้เสมอ แม่งเอ้ย อะไรวะ เออแมนจัด มันพยายามแล้วแต่ว่าแม่งมันยิงนี่มันเสมอเว้ย เออแต่ว่าเสมอใช่ไหม <laughs> ไอ้ไอ้นั่นมันยิงล้ม แต่เออมันยิงล้มใช่ไหม แต่ว่าไอ้ฝ่ายตรงข้ามยิงมันตายอ่ะ โหยว่าไงเลย ทำไมผมถึงทำไมผมถึงโซโลวะตอนนั้นอ่ะ เออตอนที่ผมยิงมันยังไง เออผมเห็นมันแล้วผมไม่ยิงอ่ะยืนดูมันทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรวะ ทำอะไรกูเนี่ย โอ้ หำใหญ่หำใหญ่พ่อไง ไอ้ชื่อเหี้ยมาก หำใหญ่ก็นั่น
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
ลูฟี่ลู ฟี่ หำใหญ่โอ้ไม่เก้า อันนี้ใครอ่ะประเทศไหนวะเนี่ย หมดคนจะพูดเลยไหม ไปไปไป เดี๋ยวเวลาดูแล้ว เฮ้ยคุณผู้ชมสะใจสะใจรอบนี้ รอบนี้เราได้สู้กับมนุษย์ มนุษย์แน่นอนนะครับ คุณไม่กล้าออกไปแล้ววะ อยู่ฝั่งไหนวะ ดูแผนที่ดิเฮ้ย ข้างบนเหรอ เอาข้างบนก็ไปข้างบนเลยครับ ขอไอวอลหน่อยแม่งเลยพี่เห็นแล้ว ไม่มีใครมาแอดวอลหรอกอ่ะ ยิงไม่โดนสักแม็กไอเวนแม็กเดียว นี่ แล้วลบลบลบเอ้ยอ่ะ มันคิดอะไรของมันอยู่วะเนี่ยกูจะปวดหัว วิ่งเข้ามาใส่กูเลยเหรอ ระเบิดน้ำแข็งอิซูเรีย มาเลย เฮ้ยเหี้ยยิงแรงวะ เดี๋ยวมันแรงเกิน มันเล็งหัวคนเลยมั้งเมื่อกี้เนี่ยไอ้ยะ เอ้ยทำอะไรวะ ไอ้เหี้ยมึงกูอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ย มึงอยู่ข้างล่างได้ไงอ่ะมึงวิ่งมากระทืบกูเลยเหรอ มึงก็หมั่นเกิน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยน่าสนใจว่ะ อะไรน่าสนใจผมหยิบเลยนะครับผม <laughs> ลูกซองเฮียลูกซอง ยิงทีเดียวยิงทีเดียวขี้แตกเอาเลย ให้มันเร้าใจกันหน่อย ขี้แตกหรือเปล่าต้องมาดูยานเนี่ย เรามีพันปักษาอยู่เป็นไร เอ้ยติดที่อะไรเนี่ย วิ่งดีๆนะไม่มีไอ้วอล์กนะเว้ย ข้างบน ไหนวะ เฮ้ย เสียวจัง บนหัวกูอ่ะ ไม่รู้ไปไหนแล้ว อุ้ย ตกใจหมดอีเวนเอ้ย อุ้ย เหี้ย มึงทำอะไรเนี่ย ไอสัตว์ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ทำอะไรเนี่ย นากาโซระ ถูกใจสิ่งนี้ เฮ้ย มาช่วยกูก่อนเพื่อน เพื่อน โอ้โห หำใหญ่เยี่ยมเลย หำใหญ่จริง <laughs> อันนี้หัว ไอ้หำใหญ่แม่งเอ้ย เก่งเกินบางที เอาปืนอะไรดีอ่ะ ปืนนี้แล้วกันเนาะ โอเค เอามาให้หมด หมดแม็กเลย หมดเงินเลย คิดอะไรอยู่กับลูกซองวะไอ้ว่าเนี่ย กูนี่ก็เกินเหตุ
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
เลือกกันเลยค่ะ จอบดีกว่า จอบอะไรดีกว่า บุกเข้าไปแม่ง เฮ้ย ไปแล้ว เฮ้ย โดนอยู่ โดนอยู่ครับ เฮ้ย มันอยู่ล่าง อยู่ล่าง ให้มันมา ให้มันมา เดี๋ยวมันเจอ เดี๋ยวมันเจอ ให้มันมา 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 เฮ้ย เอ้ย ตกใจหมดอีเวน เฮ้ย โอ้ยอ่ะ โอ้ แม่งเอ้ย ลูกซองนี่อะไรวะเนี่ย เลิกเล่นดีไหม เยี่ยมมาก เศร้าหลิน แล้วข้าล่ะ เหลือข้านะ ขอบคุณครับ มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
ขอบคุณนะ
ไปได้แล้วไปได้แล้ว โอ้ ทำไมยิงแล้วมันแตกๆวะ มันยิงแล้วมันหยุดอ่ะ ปืนอะไรเนี่ย โอ้ สู้ๆเพื่อน สู้ๆ โหดจังอะเพื่อน ปืนไหนที่มันยิงแล้วมันดีๆวะไอ้ปืนนี้ไอ้ปืนนี้ หมดตูดไอ้เหี้ย ของแพงยิ่งหมายเลย เอาดีเอาดีๆ เอาดีๆนะคราวเนี้ย ไปด้วยกันไปด้วยกันสามัคคีสามัคคี พวกมันเอาจริงแล้วนะ พวกมันเล่นของใหญ่ <laughs> มันเอาจริงแล้วไอ้สัส สมัยหรือเปล่าเอ่ย มันอยู่แถวไหนวะ เฮ้ย อยู่ข้างบนนั่นด้วย ยิงอย่างนี้เลยครับยิงสดๆ ไอ้คนที่บุกไปนี่ก็เก่งเกินเนาะ อยู่อย่างนี้ไม่ได้มันเป็นเป้านิ่ง เฮ้ยอยู่ขวากูไหมอยู่บนอยู่ข้าง มุมไหน เอาสักมุม เฮ้ยมันอยู่หลังอยู่หลัง ลูฟี่ไม่ลูฟี่โดนกระทืบ ลูฟี่ข้ากำลังไป อยู่ข้างบนนั่นเหรอ อยู่ไหนล่างเหรอล่างหรือบน หลังกูดีกว่า โอ้ย ลูฟี่ หำใหญ่ หำใหญ่ประจันบ้าน โอ้โหแม่งวิ่งสวนกันเลย โอ้โห นี่ทำไปเล่นนะ ยังไงก็ต้องปืนเดิมว่ะ เอาอะไรมา ใช่ไหม คาถาลมแล้วกัน คาถาลมลูกไฟ
ปลดล็อกบัฟ พี พี รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว ขอของหน่อย
โอ้ยของกูมันเครื่องกูมันแหลกเพื่อนทำไม่ได้ได้ไม่ได้ เฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหน ยิงอะไรวะอ๋อ ตรงไหนอะ แถวไหน อยู่แถวไหน เฮ้ย แถวนู้น แถวนู้น แถวอ่อนนู้น แถวอ่อนนู้น
กระแสมหาวายุ
เฮ้ยไปเยอะละ นี่ นี่ สวย ลูฟี่ หำใหญ่ อุ้ย สวย เยี่ยมเลย รอบตัดสิน นี่รอบตัดสินเลยเนี่ย โอ้ ชุดเกราะไฮเปอร์ เอาคาถาไฟแล้วกัน
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
ระเบิดมา
ของหน่อย
โอเค ปืนอะไรมาก่อน ต้องอย่างนี้ สวย โจมตี กูเจอแล้วตัวหนึ่งเฮ้ย หลบ หลบดิ มันใช้คาถาลมเลยวะ ยิงไอ้วอกมัน สวย ใจเย็นดิ แป๊บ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 ตัวหนึ่ง หึ เฮ้ย เต็มเต็ม ไม่ออกมาละ อยู่มุมนี้ว่ะ ระเบิด ระเบิด อี เฮ้ย เหลือจะเกื้อน ไอ้ยา สุดจัด สุดจัด อันนี้สุดจัดเลย ใช้ได้ ใช้ได้ ยี่สิบสามแล้ว <coughs> เอามาทำไมเนี่ย ไม่ใส่แล้วกัน <coughs> แม่ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ